วิธีซูมหน้าจอในแอป YouTube ทำง่ายๆ ยกตัวอย่างสมมุติว่าเราดู YouTube เช่นต้องการขยายหน้าจอจุดที่เราต้องการ หรือขยายให้เต็มหน้าจอก็สามารถทำได้นะครับ วิธีการให้เราทำแบบนี้นะครับ แตะแอป YouTube ต่อไปให้เราแตะคุณหรือโปรไฟล์ YouTube ของเรา แล้วให้เราแตะการตั้งค่ารูปไอคอนฟันเฟือง แตะที่ทั่วไป ให้เราดูตรงที่ซูมให้เต็มหน้าจอ ให้เราแตะเปิดปุ่มซูมให้เต็มหน้าจอนะครับ สมมุติเราดู YouTube สามารถใช้ 2 นิ้วของเรา ย่อขยาย หรือซูมยังตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับ สามารถทำใน YouTube ทั้งแนวตั้งและแนวนอนได้ ทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ